ถ้าใครสนใจอยากจะเป็นออแพร์และไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง คลิปนี้มีคำตอบให้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Iris_Pair_me ช่องที่ให้ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับ Au Pair ช่องที่อยู่ตรงนี้ และเราจะ enjoy การเป็น Au Pair ไปด้วยกันนะคะ สำหรับผู้ให้ข้อมูลคือ Iris Au Pair ประสบการณ์ตรง 3 ประเทศ 5 ปี เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ และ US ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนจบสำหรับใครที่อยากจะเป็นออแพร์ ถ้าใครสนใจเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับสิ่งแรกนะคะ เราต้องมารู้จัก online platform นะคะ ที่ provide สำหรับ Au Pair และ Host Family ทั่วโลกค่ะ งั้น Iris ขอนำเสนอเว็บไซต์แรกเลยนะคะ ก็คือเว็บไซต์ Au Pair World ค่ะ เว็บไซต์ Au Pair World เป็นเว็บไซต์ที่ Iris recommend เนื่องจากว่าเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็มี host มากกว่า 14,000 ครอบครัวออนไลน์ทั่วโลกนะคะ นอกจากนั้นนะคะ Iris ยังใช้เว็บไซต์นี้ในการส่งออแพร์จากประเทศไทยไปเป็นออแพร์ทั่วโลกค่ะ ดังนั้น Iris recommend เลยนะคะ ที่สำคัญคือทุกๆอย่างที่พูดมาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ aupairworld.com ช่วยทุกคนได้ค่ะ สำหรับเว็บไซต์ต่อไปก็คือ Energy Au Pair ค่ะ เว็บไซต์นี้มีไว้สำหรับคนที่อยากจะเป็น Au Pair ในแถบสแกนดิเนเวียนนะคะ อย่างเช่น นอร์เวย์ เดนมาร์ก สวีเดน ฟินแลนด์ หรือตอนนี้ก็มีเนเธอร์แลนด์เพิ่มเข้ามานะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถออนไลน์ได้เลยค่ะ เราจะถูกอนุมัติจากเจ้าหน้าที่นะคะ ส่วนมากเจ้าหน้าที่จะอนุมัติคนที่เคยมีประสบการณ์เป็นออแพร์ในยุโรปมาแล้ว เราถึงจะได้ออนไลน์ใน Energy Au Pair แต่ทุกคนก็สามารถลองได้ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายและฟรีค่ะ เว็บไซต์ที่ 3 ก็คือ aupair.com ค่ะ เว็บไซต์นี้ไม่ฟรีนะคะ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายประมาณเดือนละ 2,000 หรือว่าประมาณ 59 ดอลลาร์นะคะ เว็บไซต์นี้ก็มี Host Family เยอะเหมือนกันค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเป็น member แล้วเราสามารถส่งข้อความหา Host Family ได้ทุก Host นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นพอเรารู้แพลตฟอร์มในการออนไลน์แล้ว เรามาเช็คคุณสมบัติกันดีกว่าค่ะ ว่าเราสามารถเป็นออแพร์ประเทศไหนได้บ้างค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำตาม Iris กันเลยนะคะ เดี๋ยว Iris จะสอนเช็คคุณสมบัติของเราเบื้องต้นผ่านอายุค่ะ เราจะมาเริ่มการเช็คอายุของเรานะคะ เบื้องต้นว่าเราสามารถไปเป็นออแพร์ประเทศไหนได้บ้าง โดยพิมพ์คำว่า Au Pair World เข้าไปที่ Google นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Au Pair World ค่ะ เมื่อโชว์หน้าเว็บไซต์ออกมาแล้ว เราจะไปที่ปุ่ม For Au Pair และเลื่อนหา Country Check นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการใส่ข้อมูลของเราลงไปค่ะ สมมุติว่าเรานะคะเป็นคนไทย อายุ 24 ปีนะคะ ออแพร์ต้องไม่แต่งงาน ต้องไม่มีลูกนะคะ และเราสามารถพูดภาษาไทยได้ดี หรือว่าเรียกว่า other language นะคะ หรือบางคนสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดีด้วยนะคะ เราก็จะคลิกภาษาอังกฤษเข้าไป แล้วกด show me my au pairing country ค่ะ จะเห็นว่าประเทศทั้งหมดนะคะที่โชว์นี้นะคะ คือประเทศที่อายุเรายังสามารถไปเป็นออแพร์ที่ประเทศนี้ได้ แต่ไม่ใช่ว่าทุกๆประเทศเราจะสมัครออแพร์ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นออสเตรเลียนะคะ ถ้าเราเข้าไปอ่านเงื่อนไขแล้วเราจะรู้ว่าวีซ่าของออสเตรเลียไม่มีวีซ่าออแพร์เราจะต้องสมัครผ่าน Work Holiday Visa ซึ่งเราจะต้องไปกดแข่งขันขอโควต้าเพื่อที่จะไปเป็นออแพร์ประเทศนี้ทุกปี โดยผ่านโครงการ Working and Holiday ซึ่งบางคนก็ถอยทัพค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดต่อให้เว็บไซต์ขึ้นประเทศทั้งหมดไว้ เราอย่าลืมเข้าไปอ่านเงื่อนไขว่าคนไทยสามารถไปเป็นออแพร์ประเทศนี้ได้ไหม หรือว่าโครงการถูกหยุดไปแล้วหรือยัง ตัวอย่างเช่น ประเทศนอร์เวย์ ทางเว็บไซต์ก็ได้แจ้งว่าตั้งแต่วันที่ 15 March ปี 2024 นี้ ไม่มีออแพร์ในประเทศนี้อีกต่อไปเนื่องจากการตัดสินใจของรัฐบาลที่จะหยุดโครงการนี้ค่ะ ในส่วนต่อไปก็คือการสร้างโปรไฟล์นะคะ การสร้างโปรไฟล์จะมีส่วนสำคัญ 2 หลักด้วยกันค่ะ สิ่งแรกก็คือการที่เรามีภาพที่สวยงาม และเป็นภาพเกี่ยวกับการทำงานกับเด็ก เพราะว่า host จะไม่มีเวลามาอ่านข้อมูลของเราก่อน เขาจะฟิลเตอร์เราโดยภาพ ถ้าหากว่า host เห็นภาพแล้วชอบแน่นอนว่า host จะไปอ่านและทำความรู้จักกับเราในส่วนของข้อความนะคะ ดังนั้นเราก็มาพูดถึงเรื่องที่2เลยค่ะ ส่วนสำคัญส่วนที่2ก็คือการเขียนบรรยายเกี่ยวกับตัวเราเป็นภาษาอังกฤษมีความสำคัญมากๆค่ะ ไอริสมีเคล็ดลับว่าเราควรที่จะเขียนเหมือนเป็นการเล่าเรื่องให้ host ได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับตัวเรา host จะได้มีความเพลิดเพลินและว่าหลงรักหรือว่าชอบเราในขณะที่อ่านค่ะ และก็จะทำให้ host ส่งข้อความติดต่อเราเข้ามาค่ะ แต่เมื่อเรามีโปรไฟล์ที่ดูดีและสวยงามแล้ว เราจะไม่รออยู่เฉยๆค่ะ เราจะส่งข้อความหา host ก่อนค่ะ นี่คือเคล็ดลับเลยนะคะ เราจะไม่รอค่ะ เราจะส่งข้อความหา host ที่เราสนใจในทุกๆวันนะคะ ดังนั้นถ้าใครยังเขียนจดหมายหา โฮสแฟมิลี่ ไม่เป็น ไอริส ทำคลิปไว้ค่ะ แนบไว้ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงที่ลิงก์ข้อความค่ะ สามารถเข้าไปเช็คดูและเขียนตามได้เลยค่ะ เมื่อเราส่งข้อความหา host host ส่งข้อความหาเรา เราและ host ชอบกัน เราก็สามารถนัดสัมภาษณ์ได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าเราจะต้องทำความรู้จัก host host ทำความรู้จักเรา การฝึกพูดภาษาอังกฤษ เตรียมคำถามเพื่อที่จะถาม host และการเตรียมคำตอบที่จะตอบ host เกี่ยวกับตัวเราสำคัญมากๆค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าเรามีความพร้อม เราจะสามารถเลือก host ที่ใช่สำหรับเราได้ค่ะ และก็อันนี้เชื่อว่าได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นฝึกกันเยอะๆนะคะทุกคน เราสัมภาษณ์แล้ว แล้ว host say yes เขาบอกว่าเขาชอบเรา และเราก็ชอบ host นี้ด้วยสิ ดังนั้น นี่คือเหตุการณ์ที่เราเรียกว่า match เมื่อ match เกิดขึ้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำสัญญาค่ะ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญไม่แตกต่างกับขั้นตอนอื่นๆเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องตรวจสอบสัญญาว่าเป็นไปตามที่เราได้ตกลงกับ host ไหม และที่สำคัญที่สุดที่สุดเลยก็คือว่าร่างสัญญาที่เราคุยกับ host อยู่ในกฎของการเป็นออแพร์ประเทศนั้นๆหรือเปล่าค่ะ และแล้วเมื่อทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี เราก็จะต้องบินใช่ไหมคะ แต่ก่อนบินเดี๋ยวอลิสขอทวนขั้นตอนทั้งหมดให้สำหรับคนที่กำลังอยากเป็นออแพร์เห็นภาพชัดเจนไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องรู้ก่อนว่าแพลตฟอร์มที่ใช้ออนไลน์ออแพร์มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ หลังจากนั้นอันที่2ก็คือเช็คคุณสมบัติของตัวเอง อันที่3ก็คือสร้างโปรไฟล์ที่ดีและน่าสนใจ 4 ก็คือส่งข้อความหา โฮสแฟมิลี่ 5 ทำการสัมภาษณ์ 6 ทำสัญญา และสุดท้ายถ้าจะบิน บินได้เลยค่ะ เมื่อวีซ่าผ่านนะ โอเคปะ ไอริสอยากบอกว่า ขั้นตอนเหล่านี้จริงๆแล้วอะ เป็นการเริ่มต้นนะ เพราะว่าชีวิตออแพร์ที่เหลือในประเทศนั้นน่ะ สนุกและมีทุกรสชาติ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ Iris ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ Iris ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ Subscribe Comment แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันที่คลิปวิดีโอต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ